ออกตนญาติโยมไหว้พระหับศีล
ขอขอคันหาเนี่ยคันหามีบ่ใส่แหวนบะ
นี่นี่ขันหายนี่เอาเอาซองออกก่อนเอาซองใส่ขันเออนะ
ยังยังยัง
เอาลงมาย้ายกันโลดปฏิทินนะ
ยัง เอา
เอาลงมาเป็นบล็อกนะ
ขอเสื้อนั่นนะผู้ใดสิมาไต่เทียนใส่มีบ่อ่าไม่เก่าไม่เก่าไต่ก็ได้เอายาทานยาทานไต่เองก็ได้ครับนะเป็นสิเอ่อเป็นสิริมงคลปีใหม่โดยโดย
บอกกตโม
โดย
บอกกระเจ้าประกาศทุ่งซอทุ่งไส้บอกที่กระเจ้าเอามาให้กระเจ้าปักหันโลดกระเจ้าสิ กระเจ้าสิ เอาปักใส่หมอง
เอ่อสำหรับเจ้าภาพทุงซอทุงไซเอามาแล้วยาทานอาจารย์วัดปักปักอันนั้นเด้อ
ปักใส่หมองอ่ะ
อ่ามองกันนะ
ใส่หมองกระทงนะ
อ่าปักใส่หันเลยผู้ใดมีทุงซอทุงไซอ่าเอาโศกเอาไซได้นอเสียขอสลอเข็นปีใหม่อ่าฝ่ายมงคล
เออย้ายกันโลดเออย้ายไปโลดแม่ย้ายไปโลด
สุขภาพง่ายนะสิเป็นนางเป็นสินางเป็นกำลังใจให้ประตูซื่อฮะว่าเดือนหาเดือนหกรอสุขภาพซะก่อนแล้วก็รอลูกสาวเซ็งโรงเรียนแล้วย่างเว้ยแพงขนาดไปลงไทยพันหาลงลาวสองพันเพิ่นว่า
ใกล้ๆกัน ตื่มห้าร้อยเนาะ
โดย
ไปลงลาวตื่มห้าร้อย
อะไรจะว่า ปริตวานาเมตังสเมตาปทันตาวิกิตจิตาภริตังพนันตุ สักเคกาเมจโรเปกิริสิขารตาเตจันตริเควิมาเนทิเประเทจคาเมตโลวนากหาเนเคหังวัติเมเกเตภุมาตยันตุเทวาสรตระวิสเม ยะคาขันตปนาคาติทันตาสันติเกยังมุเลวจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสาวนากาโรยัมภาทันตาธรรมสาวนากาโร หยัมภาทันตาธรรมสาวนากาโรยัมภาทันตา สาธุดุราเทปราเจ้าตั้งได้ขวขน้อยขอราธนาเสิญยังองค์เจ้าตั้งได้จงเสียจงมาไว้พระหับศีลจินทานและสรับรับฟังวรุสาธรรมเทศนา ลองพุ่งขาทางไรในสถานนานาบริเวณแห่งนี้ก็ข้าเทินสาธุ หิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามาสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆัง ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณัง อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสสา ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมสาม สัทธาเทวมนุสสานัง ภะคะวะติงกายเยนวจานวเจตสวา พุทเทอุกมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคานหาตุอัตยันตังตารันตะเล เท สวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ เยนติ กายเยนวจานวเจตสวา ธัมเมอุกมังภะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคานหาตุอัตยันตังตรันตะเล สุปฏิปันโนภะคะวะโตสา โหสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติทางจตาริปุริสายุคาเนอัฏฐาปุริสา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ กายเยนวจานวเจตสวาสังเคอุกมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตัวตยันตังตรันตะเล วสังเค กาสวันทามิพันเตเจติยังสาพัง ทาเนสุปฏิติตังสานิริกธาตุไมหังโพธิงโพธรูปัง จัสสากายสาวจัสสามนัสสาเจวะวันทาเมเตตถาคเต ขมเนจาติสาพาทา กังสวันทามิพันเตสาพังอปราทังขมัทเม กตังปุญญังสามินานุโมทิตาพังสามินากตังปุญญัง ตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาทุติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิ ยามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมานังนิธิตัง
สาธุกาสามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรม มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราสุรา
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุภันเต สาธุภันเต
สีเลนะนิพพุติยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุภันเต
ต่อกันตลอด อันนี้เฮาเน่ง
ฮะ อะไรก่อน
อันนี้เฮาเน่งไปพุ่นบ่
เออตรงนี้เลยสิได้สูตรตรงนี้ เจ้าหน่อยก่อน สบายเด้อ มีมีเทียนมีเทียนเดินบาทใจอยู่มีวะเทียนใจ
นี่
อย่าลืมเด้อเจ้าภาพทุ่งซอทุ่งไส้เอาไปปักใส่ อานาบ่อนเพิ่นที่สูตร เสียขอสะเลาะเข็นเนาะปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ ตั้งคิดอธิษฐานขอเข็นเวียนหายหายไปเด้อ เอาจับเครื่องใส่บาตร นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง สุปาพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง ขอความสงบเลยเด้อโภชนัง พุทธกังวารัง พุทธัสสะ ปุเชมา ทุติยัมปี ตาติยัมปี อิมัง สุปาพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง พุทธกังวารัง พุทธัสสะ ปุเชมา พวกขน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าเขาพระพุทธให้ซึ่งความบริสุทธิ์ทางกายวาจาและใจ ให้อยู่ดีมีแหงตลอดปีใหม่ ด้วยเทิน อิมานีมายังพันเต บินดาภัตตานิ ภัตตานิ สาปริวารานิ กัปปาลุขัง ภิกขุสังกัจฉาโอโนชยามาสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมายังพันเต บินดาภัตตานิ ภัตตานิ กัปปาลุขัง สาปริวารัง ปฏิคันหาตุ อัมมหากันเจวา มาตาปิตุ หาทีนันจา ญาตากานัง ทิครตัง หิตายา สุขายา ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ พวกขน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ยังอาหารบิณฑบาตและผ้าขาว และเครื่องบริวาร ตลอดฮอด ต้นกะละพึก และเครื่องบริขาร ทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงหับ เพื่อประโยชน์ และความสุข และความเจริญ